รีวิวจัดหนักจัดเต็มกับ Honda HR-V สองพันสิบหก สวยปราดเปรียวจัดหนักจัดเต็ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับน้องจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรามาเจอกับน้อง HONDA HR-V สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้เป็นรุ่นรถปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้ซึ่งสวยปราดเปรียวมากนะคะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ option กันดีกว่านะคะสำคัญอย่างแรกเลยนะคะ ไฟเข้ามาแบบไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี TUBE นะคะ เส้นสายปราดเปรียวมากเลยนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะเป็นสปอร์ตที่ผสมผสานกับรถ เอส ยู วี นะคะ บอกเลยผสมผสานกันลงตัวมากนะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูดีกว่า คันนี้นะคะแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวไปทัวร์รอบคันกันนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เนาะมาค่ะ เส้นสายสวยมากเลยนะคะสำหรับดีไซน์เนี่ยไม่แพ้รุ่นอื่นแบรนด์อื่นเลยบอกเลยเป็นตัวท็อปนะคะ เขาบอกว่าเป็น เอส ยู วี ผสมผสานระหว่าง เอส ยู วี กับมินิคูเป้นะคะ ซึ่งมินิคูเป้เนี่ยเขาจะหมายถึงประตูข้างหลังนะคะ เขาจะเป็นมือจับแบบคูเป้แบบนี้มาให้นะคะ เราก็จะเปิดขึ้นไปได้เลยนะคะ เป็นความผสมผสานกันที่ลงตัว ถัดมาที่ภายในห้องโดยสารนะคะ คุณพี่จะเห็นช่องการเก็บของที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบอกเลยภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาสามารถทำได้ สาม ฟังก์ชัน เขาสามารถพับได้ สองสาม option เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนั่งปกตินะคะ หรือว่าเป็นฟังก์ชันที่เน้นพับเก็บสัมภาระเป็นพิเศษนะคะ มาที่ห้องโดยสารนะคะ อย่างแรกเลยคือใหม่มากจริงๆค่ะ ความแบบว่าจะเป็นรถยนต์ที่ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนี่นะคะ จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยอะไรของเขาดีมากนะคะ เพียงแค่คุณกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนี้ค่ะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุณพี่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเปลืองแรง คันนี้นะคะเราจะไม่มีเบรกมือที่คอยงัดขึ้นงัดลงนะคะ คันนี้จะเป็นเบรกแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มค่ะ จอดไฟฟ้าเบรกไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ มีระบบล็อกสองชั้นก็คือเบรกโฮลนะคะ มาไล่ดูนะคะความ luxury นี้นะคะ ความเกียร์ออโต้มีแผงแอร์แยกตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับแอร์ได้ เขาจะแยกกันสองฝั่งเลยนะคะ ตรงนี้ฟังก์ชันของการขับขี่ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอด เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ พวงมาลัยก่อนว่าเขามี option อะไรบ้างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมี option อยู่ที่พวงมาลัยนะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ ขวามือนะคะจะเป็นฟังก์ชันของ Cruise Control นะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วนะคะ ในส่วนของซ้ายมือนะคะจะเป็นฟังก์ชันของการเชื่อมต่อกับ media ต่างๆนะคะ ที่เชื่อมต่อกับจอ พวงมาลัยสามก้านอย่างสวยนะคะ ออกแบบมาแบบสปอร์ตที่ลงตัวมากแถมมี Econ Mode หรือว่าโหมดที่ประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพอเรามาดูกันต่อที่ภายในเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงก็จะเล่น Bluetooth ได้นะคะ มี Navigator ในตัวนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะคะ แต่ว่า เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ไหนล่ะ ซึ่งปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคันนี้นะคะเขาจัดเก็บสายอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ สายนู่นนี่นั่นเอ่ยนะคะ ก็คือจบเลยนะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่มีสายกวนใจอีกต่อไปนะคะ มาค่ะ ฟังก์ชันต่อไปที่สำคัญมากนี่นะคะ ช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บแก้วน้ำเนี่ยเขามีอยู่ตรงนี้เขาสามารถปรับระดับได้ว่าคุณจะเอาสูงต่ำแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นเราใส่โทรศัพท์นี้ นี่คือชั้นแรกและชั้นที่สอง สามารถใส่แก้วเยติได้สบายๆเลยนะคะอ่ะไม่พูดถึงเรื่องเบาะก็ไม่ได้ หนังแท้สวยๆ เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ clean clean ทำความสะอาดง่ายมาพร้อมลุคสีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เขาสามารถใช้โหมด speaking ได้หรือว่าเป็นโหมดสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ในส่วนของระบบต่างๆของเขานะคะเขามีระบบกันไถลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูต่อกันที่ข้างหลังนะคะ ดูส่องต่อกันที่ข้างหลังนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นะคะอยากจะบอกว่าใครที่มีคาร์ซีทนะคะ ข้างหลังนะคะ สามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะ เขามีจุด mark ไว้ให้เลยว่าคาร์ซีทนะคะ เขาสามารถใส่ได้นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ๋อมีอีกโหมดหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือ Emergency Stop Signal นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักโหมดนี้นะคะ จะบอกว่าสำหรับโหมดนี้นะคะ จะเป็นสัญญาณเตือนไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเราเบรกกระทันหันนะคะ เขาก็จะเตือนให้คนข้างหลังรู้ว่าเอ้ยเรากำลังเบรกกระทันหันนะอยู่แบบระวังนะนะคะ บอกเลย High Technology มากๆสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยอยู่รอบคันค่ะ มี หก จุดเลยนะคะ คันนี้ปลอดภัยมากๆ แน่นอนค่ะ พูดมากกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่า เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วค่ะ ไปค่ะ เรามาดูฟังก์ชันข้างในดีกว่าว่าสำหรับระบบเครื่องของเขาเนี่ยจะปังแค่ไหนบอกเลยคุณพี่ไม่ผิดหวังคันนี้นะคะอ่ะเข้ามาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Single Overhead Camshaft นะคะ สี่ สูบ สิบหก วาล์วระบบ i-VTEC นะคะ ระบบกระจายน้ำมันหัวฉีด Multi Point พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะคะสำหรับความจุคันนี้ หนึ่งจุดแปด นะคะ อัตรากำลังสูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ คันนี้นะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ ตามคอนเซปต์ของ Honda เลยนะคะ MacPherson Strut นะคะ คุณภาพเดียวกันกับรถซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ รุ่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ในเรื่องของการขับขี่ แน่นอนว่าขับสนุกขับสบายแน่นอนนะคะ มาค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะ อยากบอกเลยว่าราคาบอกเลยสมเหตุสมผลมาก ราคานะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะสำหรับปีแรกนะคะ ผ่อนจ่ายเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ปีที่สองผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ลูกค้าค่ะไม่เกินใจค่ะ ราคานี้พี่ได้ option อย่างนี้ แล้วบอกเลยถ้าพี่ลองสมรรถนะ พี่เข้ามาลองสักครั้งค่ะ สมรรถนะดีแบบนี้ไม่อยากให้พลาดค่ะ แล้วพี่จะรู้เลยว่าความคุ้มค่าเป็นยังไงนะคะสำหรับโปรช่วงนี้เข้าฟรีให้ไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ไม่พอนะคะสำหรับช่วงนี้ใครที่ตัดสินใจจองนะคะ จอง ห้าพัน บาท หนูให้กลับคืนไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ บอกเลยว่าสุดปัง โปรโมชั่นปังมาก เรามีพร้อมรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะสำหรับประกันภัยรถยนต์มีให้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะ พร้อมทำสัญญาและจะส่งรถทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ขอเพียงแค่คุณบอกนะคะ ว่าอยู่ที่ในประเทศไทยนะคะ หรือว่า inbox มาถามก็ได้นะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามกันนะคะ หรือว่าที่เบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องจีน่าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถสวยถูกดี อย่าลืมคิดถึงศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ